กายกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะครับแล้วก็อยู่กับช่อง Toppy guan อีกเช่นเคยกันแล้วนะจ๊ะ ก็วันนี้เนี่ยก็เราจะมาเอาเลนนะครับผมเอาเลนอะไรนะครับเอาเลนที่ผมกำลังซื้อมานะครับผมตอนเนี้ยผมกำลัง จะไปเอาเลนนะครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาผมนัดเขาประมาณ4 โมงเย็นนะครับตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3นะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะถ่ายตอนไปเอาด้วยเนาะเลนที่ผมจะซื้อต่อไปเนี่ยเป็นเลน wide นะครับผม Sigma 420นะครับผม เราจะมาดูกันว่าเลนเนี้ยเป็นลักษณะไงนะครับเพราะเลนที่จะซื้อใหม่เนี่ยนะครับผมกำลัง ผมนัดรับนะครับผมตอนแรกจะให้สั่งเป็น EMS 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 แต่ว่าเอ้ยกลัวได้ช้าว่ะคนที่ขายก็อยู่เชียงใหม่ด้วยผมก็เลยแก้ปัญหาโดยนัดรับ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 นะครับผมมันจะได้เร็วขึ้นเพราะว่าพรุ่งนี้เขาน่าจะกลับบ้านไปนะครับก็เลยขอนัดวันนี้เลยนะครับก็เลยได้เร็วขึ้นเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะไปถ่ายตอนไปเอาเลนด้วยนะครับโอเคเจอกัน
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับตอนนี้นะครับแล้วก็มาเอารถกันก่อนนะครับผมตอนนี้เวลาเกือบ4 โมงแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปเอาเลนกันเลยดีกว่านะครับผมเขากำลังมาแล้วนะครับเพราะเราจะไปเจอกันที่อ่างแก้วแล้วนะโอเค let's go ชวบก็โอเคนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราไปถ่าย landscape มาใช่ไหมก็ตอนแรกผมจะเปิดบรรยากาศตอนไปเอาเลนใช่ไหมแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายเพราะว่าช่วงไปเอาอะผมเอาเลนเปลี่ยนเลนสลับกับ เปลี่ยนเลนเก่าสลับกับเลนใหม่นะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายนะมาถ่ายที่นี่นะครับผมตอนนี้ก็เวลาดูแบบ5 ทุ่มเท่าไหร่วะประมาณ5 ทุ่ม 54นะครับผมตอนนี้ก็ผมก็อยู่คนเดียวแถวอ่างแก้วนะครับมาทำไมที่นี่นะครับตอนแรกผมอยู่หอแต่ผมมาปิดที่อ่างแก้วไม่รู้ทำไมนะครับผมรู้สึกอากาศมันเย็นดีช่วงนี้ก็ไม่หนาวเนาะก็นะครับขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้ถ่ายตอนนั้นแต่ผมจะโชว์ภาพที่ผมถ่าย landscape มาให้ดูนะครับก็โอเคนะครับก็ประมาณนี้ ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรอีกก็สามารถ comment ได้เดี๋ยว มีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวเลนทั้งหมดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยด้วยจ้ะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยตอนนี้ขอลูกต้าเลยไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายโอเค see you good night.
ที่สุดคือฉันต้องพบความจริงว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ คนที่หมดรักให้รั้งให้ตายยังไงก็ไม่มีความหมาย